แก๊กอันดับหนึ่งของเพจผมตอนนี้นะครับดูไว้ครับ เฮ้ยเฮียมีฟิกดึงหลังด้วยเฮ้ยเขาออกมาไกล มึงดิทุกคนมึงเห็นทันป่ะไอ้เฮีย โอ้โห โอ้โหมึงแม่งโคตรบ้าเลยเฮียมึงโปรป่ะเนี่ยกูถามจริง แหลมเหรอ เจอมือฉมังกูเป็นไงล่ะไอ้สัตว์แม่นไหมล่ะครับมึงก็หา เฮียมันเกินคนไปปะวะเนี่ยฮะมันเกินไปปะเนี่ยโคตรน่าโลมประจำเพจเลยว่ะคนเฮียเลยเล่นแก๊กเถื่อนจัดไอ้เฮียมันก็โดนดึงกันจังเลยว่ะมันเกินไปแล้วปะเนี่ยช้างไม่เหลืออะไรแล้วเนี่ย บั๊กอะไรวะ แม่มันเกินไปปะวะแก๊กมันตึงไปปะวะ โอ้โหไอ้เหี้ยดึงช้างออกไปแดกเฮ้ยแบทแมนแบทแมนดึงแบทแมนออกมาดึงแบทแมนมาเดาถูกป่ะเดาถูกป่ะเดาถูกป่ะเกิดตรงไหนเดาดิ มึงเจอแก๊กแตงโม carry ไม่มีเอ้าจริงเหรอเอ้ากูไม่ได้ดูเลยเฮ้ยมึงไม่บอกกูเลยว่ามี carry ไอ้สัสเชี่ย โอ้ยดาวกู ไอ้เหี้ยมึงก็เตือนกูหน่อยดิกูก็แบบมัวแต่โม้คนดูแม่งก็มัวแต่พิมพ์ อะไรเมดกลางไม่บอกกูเลยเออไม่บอกกับน้องเนทวิต้า มึงไม่บอกพี่นะไม่ผมมัวแต่โม้ผมเป็นคนโม้อยู่แล้วเวลาดับตัว คุณต้องบอกผมเว้ย ต้องบอกแอดไม่มี carry นะ อะไรอย่างนี้ โอ้โหแก๊กโนหนึ่งกูแก๊กโนหนึ่งกูไม่เคยทำให้ผิดหวัง แล้วกูจะเข้าไปให้มันตอดทำไมวะไอสัตว์ น่าเอ้ยโคตรแม่นเลยเหี้ยตัวนี้กูบอกเลยไม่ผิดหวัง เร็วเร็วเร็วแก๊กอันดับหนึ่งของเพจผมตอนนี้นะครับดูไว้ครับมีหวังมีหวังมีหวังต้องรีบจบอยู่คนนี้แม่นสุดในเพจแล้วนะอีกคนที่แม่นๆมันหายไปไหนไม่รู้ เอามังกรเลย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  ไม่มีผนิตนะไม่มีผนิตนะ ไม่มีผนิตช่วยหน่อยช่วยหน่อยเร็วเด็กข้างไข่ มึงก็ช่วยตีก็ได้ดูลาดเราก็ไม่รู้ไม่ได้มีประโยชน์เลยมันใครจะโผล่มาไอ้เหี้ยรีบตีรีบไปทำอย่างอื่นนี่แหมม คัดโซนเก่ง ตีไปก็จบเลยเหี้ยไม่ต้องคิดเยอะขอบคุณคุณแนทด้วยครับโอ้โหมันแม่นเกินไปปะเนี่ยเอาเลยเอาเลยได้ปะได้ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง เอ้ยมันเหี้ย เอาได้เอาได้ได้ผมมีอันตีอยู่ มึงมันทะลึ่งกับแก๊กโนหนึ่งกูเหรอ ไม่มีอันติก็เรียบร้อยดิน้อง โอ้ของจริงว่ะมึงต้องเป็นคนยังไงถึงเล่นแก๊กโหดได้วะ มึงต้องแบบมีชีวิตที่เหงาแค่ไหนวะแบบว่า คนเล่นแก๊กโหดเนี่ยผมว่าต้องเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยมีใครคบปะวะ จริงปะคุณแพลว เฮ้ยเฮียมีฟิกดึงหลังด้วยเพื่อนเขาออกมาไกล มึงดิทุกคนมึงเห็นทันป่ะเฮีย ฟิกเพื่อให้มันออกมาไกลๆกูดูไม่ผิดใช่ไหมแก๊กนั่นคือ step ใช่ไหมใช่ไหมมึงบอกกูที โอ้โหมีการดึงออกมาให้ไกลกว่าปกติด้วย เฮีย โอ้โห ชอบเล่นเดโวในฮอน น่าให้ buff ฟ้ามันจริงๆนะให้มันดึงรัวๆอย่างเงี้ย ต้องมีโดนไอ้สัตว์ เฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้ยไม่เห็นสัญลักษณ์บนหัวไม่งั้นกดแข็งเลยไอ้เวนเอ้ย โอ้โหมึงแม่งโคตรบ้าเลยเหี้ย เอาอีกทีดิเอาอีกทีดิกูว่างดูแล้วเอาหน่อยดิเอาสักตัวดิ มึงโปรปะเนี่ยกูถามจริงกูว่ามึงเริ่มโปรแล้วแหละกูเจอแก๊กไอ้กูปวดหัวเอาป้อมนี้ดิเอาป้อมนี้ดิต้องได้แล้ว เยอะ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 มาเยอะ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  มาเยอะเล่นได้นะ ไม่เล่นก็ได้เราเกมนำอยู่ เอามังกรก็ได้ครับเอามังกรก็ได้ แอดวีครับไม่มี carry อะไรนะ ไม่เป็นไรครับไม่มี carry ต้องใส่สุดอยู่ ต้องรีบจบอยู่ต้องรีบจบอยู่เกมนี้มันต้องรีบจบอยู่แล้วเป็นลิโป้ โอ้ยโคตรแรงเลยว่ะคิกซี่ มึงจะบอกมึงดึงโดนกูต้องวกกลับไป บนสองกลางโล่งเดี๋ยวผมไปตีล่างนะ ขอบคุณคุณบอยด้วยครับขอดูบังไคหน่อยแอด คืออะไรวะบังไคตัวนี้ปะอ๋อบังไคอีเชี่ยมูลาดหรือเปล่าไม่มีอะไรแล้วเนี่ยไม่มีอะไรตื่นเต้นแล้วเนี่ย ซูพีมเส้นทางซูพีมของผมมันจะสวยหรูเกินไปปะเนี่ย เสือกโดนอีกไอสัตว์ กี่ดาวแล้วแอด46 47น่าจะ47ครับจบเกมนี้น่าจะ47นะ ได้เอากลางนี่สัตว์รำคาญแล้วอ่ะ50ดาวเล่นได้เลยครับ60ก็เล่นได้ครับมาเลยครับผม ได้เลยครับได้หมดเลยครับผมมาแย่งเข้าให้ทันแค่นั้นเลยครับ เชี่ยนึกว่าโดน แต่โดนว่ะแต่ผมไม่กล้าเล่นว่ะโทษโทษขอโทษขอโทษ ใจไม่ด้านพอ โอเคแบทแมนอยู่บนครับ เรายังไม่ได้กลางเลยวะ เฮ้ย หรือว่ามีคุณบอยแม่งเลยง่ายวะคุณบอยเกมหน้าพักนะดึกๆค่อยมา
มันไม่ถูก
คุณบอยบอกกูโยนก็ได้สัตว์ เฮ้ยเอากลางเอากลางเดี๋ยวมีมังกรอยู่นี่หว่า แต่ผมออกกันเวทแล้วกันนะครับเกมนี้นะครับผม โอ้ยเหี้ยควายกูทำอะไรวะ กูไม่ตายก็ได้นะกูตายเพื่ออะไรวะ เหี้ยโคตรโยนเลยวะขอโทษ เอ้ยขอโทษไอ้เหี้ยวาร์ปมันวาร์ปมันวาร์ปมันวาร์ปทาร่ามันวาร์ปอย่ายอมอย่ายอมสุกริกรีมันวาร์ปสองตูดมัน ตูดมันไอ้เหี้ย มึงลำเลยนักหนามึงลำเหี้ยอะไรเนี่ยมึงเดินไปตะกะปะตะแบะมันสิมึงสิลำหาสเต็กอย่างวะว่าเดี๋ยวมันจะตึงนะ เชื่อกูปะ กูได้กลิ่นตึงๆแล้วอะแกกูเริ่มตายเยอะแล้วไอ้สัตว์เอาดิบนอะเอาดิ เอาดิ อีช้าง อ๋อ อุ้ยโดนแรงจังช้าง ช้างจริงปะเนี่ย อู้ ระวังแบทแมนนะ โอ้โห เจ็บเลยดอกนี้ ดูดเลือดก่อนละกันเดี๋ยวแบทแมนล้วงเดี๋ยวตาย มันจะมีดาว75ดวงดาวฟรีนะทุกคนกดเช็คที่ปุ่มส่งดาวได้เลยนะครับมันจะมี75ดาวฟรีสำหรับคนไม่เคยเติมดาวลองดูนะครับเกมนี้ไม่มี carry โหเสียดายนะผมชอบเล่น carry อยู่แล้วช่วงเนี้ย ไม่งั้นจะได้เล่น carry เห็นปะเห็นปะ โอเค flick เปล่าเยี่ยไม่ flick ด้วยสวนด้วยแมวโคตรแม่น เดี๋ยวกูมาเดี๋ยวกูมา ฮ่าฮ่า เฮ้ย ไอ้เหี้ยมันมีแถบบอมึงไปเหยียบแถบแอลขวาออกให้หมดดิ ไอ้เชี่ยแท็บมึงโคตรกว้างเลยสัตว์ GM มึงเหอะมึงเอาแท็บหดเถอะหาได้ป่ะ ไอ้สัตว์ยิงกูอยู่นั่นน่ะมันแม่นจังเลย ส่องกู ตบแม่งดิเออตบแม่งดิเอออีกทีอีกที สวยไปดาบแดงนะครับมึงรีบจบเหอะกูว่ามันตึงแล้วเว้ย แต่ว่าฮีโร่มันไม่มีเฮียอะไรเลยนะเลดมันก็ไม่มีอะไรเลยนะเว้ย จริงถึงเราไม่มี carry แต่เราจะขึ้นบ้านยากไงเบี้ยป้อมไม่ค่อยได้เนี่ย กูเล่น คุณบอยกูโดนเต็มหัว แหลมเหรอเออเจอมือฉมังกูเป็นไงล่ะไอ้สัตว์เออแม่นไหมล่ะครับฮะเห็นนะเห็นนะไอ้จิ๊บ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 ปุ๊กกิ้วปุ๊กกิ้วเหี้ยโคตรแรงเลยสัตว์ ไอ้ยิงกูดิเหี้ยมาดิรอบนี้มาดิ เหยียบดิเหยียบดิ ยิงดิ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 กูจะหลบให้ดู ชิบ ลิโป้ดูดเลือดกับป้อมด้วยนะครับเผื่อใครไม่รู้นะ หากูโง่อีก โอ้โหไอ้เหี้ยโอ้โหโอ้โห แม่อย่างงี้ก็เรียบร้อยดิเอ้ยเอ้ยหลังถูกกันเพียงเอ้ยโอ้ย มึงก็หา ไอ้เหี้ยมันเกินคนไปปะวะเนี่ยฮะมันเกินไปปะเนี่ยฮะ ล้อเล่นเองไง <laughs> ฮะไอ้เหี้ยโคตรน่าลมประจำเพจเลยว่ะไอ้สัตว์
คิดจะเติมเกม RoV ผมขอแนะนำ add ไลน์ไปที่แอดวิสาอย่าลืม add นะครับ เติมง่ายสะดวกปลอดภัย มีโปรโมชั่นพิเศษมากมายสำหรับสายเติม คิดจะเติม RoV คิดถึงวิสา
คนเหี้ยเลยเล่นแก๊กเถื่อนจัดไอ้เหี้ยมันก็โดนดึงกันจังเลยว่ะมันเกินไปแล้วปะเนี่ยช้างไม่เหลืออะไรแล้วเนี่ยช้างไม่เหลือล้างแล้วเนี่ย ขวาขวาลองเช็คดูนะครับเผื่อมีดาวฟรีนะครับ75ดวง บั๊กอะไรวะ แม่มันเกินไปปะวะ อ๋อมีคลิปเข้าแล้ว เชี่ย แก๊กมันตึงไว้วะฮะ แก๊ก commander หรือตัวไก่เนี่ยบอกเลยดิ โอ้โหแม่งไม่บ้าไปแล้วตัวน้องไอ้เชี่ยไปเอาซ้ายก่อนปะ แล้วหน่อยวะ พบป่าลูกเพจทั้งที โอ้โหไอ้เหี้ยดึงช้างออกไปแดก โอ้โหไอ้สัตว์ โอ้โหแม่ ไอ้เหี้ย มึงบ้าปะเนี่ย ไอ้เหี้ย มึงจะบ้า ไม่เห็นนะเอลสุโอ้โหบอยเรียบร้อย เฮ้ยแบทแมนแบทแมนดึงแบทแมนออกมาดึงแบทแมนมาเดาถูกป่ะเดาถูกป่ะเดาถูกป่ะเกิดตรงไหนเดาดิ โอ้โห ไอ้เหี้ยโอ้โห ไอ้เหี้ย มึงบ้าปะเนี่ยมีใครจะซื้อตัวมันไปโลมไหม เฮ้ยอีก2ดาวเองว่ะแก๊กไปกูป่ะเฮ้ยผมขอโทษนะ supporter เดี๋ยวผมขอ2ดาวเดี๋ยวเราแบบ เล่นไปเลยแป๊บนึง กูแบบ7ครั้งติดแล้วแป๊บนึง ขออีกทีว่ะ มันตึงไปปะวะตีนี้มันตึงไปป่ะไอ้เหี้ยเฮ้ยมึงไฟกูอีกรอบอีกรอบอีก2ดาวผมขอให้แก๊กมาหน่อย นี่แกล็กนะครับอันนี้ก็เป็นเซต item แกล็กนะครับเขากันเวทเพราะเขาโดนเวทเยอะนะครับเกมนี้ก็ดูเอานะครับ step การดึงแบบแทบจะแบบว่า ถ้ากูนับได้นะมันพลาดประมาณ4ครั้งที่ผมเห็นนะ4ครั้งนะที่ผมเห็นแบบที่ผมเห็นด้วยตานะ
คนอื่นเล่น
อะไรนะ
วันละตาพอแล้วครับให้คนอื่นเล่น
วันละตาพอแล้วคนอื่นเล่นโอ้คนดีเกินมึงกลัวแหม อ่ะไป กูรู้นะว่ามึงแบบว่ากลัวว่าแบบเกมที่แล้วแบบหล่อมากเกมต่อมาแบบกลัวแบบว่าไม่โดนหรือเปล่า ฮะหรือโปรหมดฮะดื่มเติมทูหมดตอนเที่ยงคืนเปล่าเล่นอีก10นาทีเที่ยงคืนโปรตัดหรือเปล่า ฮะโปรตัดแน่ๆเลยมันเป็นระหว่างเที่ยงคืนไงครับทุกคนทูวอลเล็ตมันตัดพอดีโปรตัดพอดีทำเป็นแกล้งดึงไม่โดนใช่เปล่าใช่ไหมเออทูหมดเนี่ยอีก10นาทีเที่ยงคืนนะครับตัดวันใหม่อ่ะ โปรหมดเปล่าเกมต่อมาดึงไม่โดนไงทำไว้หล่อเกินไงแบบไม่ไหวแล้วกดดันไม่สั่น <laughs> กดดันไอ้เหี้ยแก๊กเสียงแมนจังเอาแล้วพี่เสียงเป็นไงครับน้องจินจุธา แหมมีการมาฟังแค่เสียงแหมเขาเล่นดึงโหดหน่อยเสียงแมนจังจะเอาเขาไปโลมมาดีน้องจินจุธาใช่เปล่าจะเอาเขาไปโลมมาดี